พี่พิมพ์สามสิบหน้าเหมือนหกสิบเลย แล้วเธอล่ะ ขอดูหน้าเธอหน่อยสิ อยากดูเล็บคนที่หน้าตาตามอายุ ถ้าว่าคนอื่น ถ้าว่าคนอื่นขนาดนี้แปลว่าเธอต้องสวยมากแน่เลย คนที่กล้าว่าคนอื่นอย่างนี้แปลว่าเธอต้องสวยมาก เพราะฉะนั้นเอาหน้าจริงออกมา เออ ไหนดู ก่อนที่จะว่าคนอื่นเลิกตั้งรูปโปรไฟล์เป็นรูปแมวก่อน เอารูปตัวเองขึ้นมาก่อน เอาหน้ามาสู้เลยว่ามันดีกว่ากันขนาดไหนถึงกล้าว่าคนอื่นขนาดเนี้ย การที่เราเล่นตลกโดยการบูลลี่คนอื่นอ่ะ คือมันรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่พิมพ์ว่าคนที่เขามี mindset ที่แบบ คนปกติเป็นต้นไปอ่ะ ถึงเป็นคนที่แบบโอ้โหมี mindset ดีมาก ความคิดความอ่านของคนปกติเขาจะไม่บูลลี่คนอื่นแล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นพฤติกรรมที่ต่ำ คนทั้งโลกเขาอุตส่าห์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรณรงค์ว่าเราไม่ควรล้อเล่นเรื่องหน้าตาหรืออะไรของคนอื่น แสดงว่าคนที่ยังใช้อยู่อะ เธอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เชย ไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษา mindset แบบอีหยังเด้อสูงมาก ไม่แพง